แล้วนี่นะครับปลาที่ได้มาจากสนามหลวง2นะครับ มีปลาซันฟินนะครับอยู่ประมาณ6ตัวนะครับแล้วก็ ปลาลูกโป่งนะครับได้ไป2ตัวตายไป1ตัวนะครับ เดี๋ยวอีก EP หนึ่งนะครับผมจะมาคุยเรื่องปลาซันฟินแล้วกันนะครับผมเป็นปลาที่เลี้ยงกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆมันเป็นปลาเก่าแก่นะ เข้ามาในประเทศไทยผมว่าน่าจะประมาณสัก ไม่น่าต่ำกว่า 40-50 ปีแล้วนะหรือเข้ามาก่อนนั้นไม่รู้แต่ว่าผมเห็นมานมนานแล้วนะครับจนทุกวันนี้จนมันไฟกันจนแบบ ไม่เหลือสายพันธุ์ที่มันนิ่งๆแล้วนะครับเมื่อก่อนนี้ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีก EP แล้วกันเท่ากับผมไปสนามหลวง2มานะครับได้ปลามา2อย่างนะครับปลาลูกโป่ง ตัวเล็ก2ตัวตายไปตัวแล้วนะครับเอามาทิ้งไว้พักไว้ตายไปแล้วตัวหนึ่งเหลือตัวเดียวนะครับแล้วก็ปลาซันฟิน นะครับ6ตัว นะครับ
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. A sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. I don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring.
สวัสดีครับนาโนโอเคนะจ๊ะมาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปตลาดสนามหลวง2หรือจตุจักร2นะครับที่อยู่แถวบางแค นะครับ วันนี้ผมเข้ามาไหว้เชงเม้งนะครับพ่อตานะครับที่กรุงเทพนะครับก็เลยขากลับ ก็เฮ้ยแวะซะหน่อยนะครับเดี๋ยว จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลองเดินดูนะครับว่าวันนี้ จะมีปลามีอะไรบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่ได้ไปเดินนานแล้วนะที่สนามหลวง2เนี่ยต้องบอกตรงหัวน่าจะประมาณ2ปี3ปีแล้วไม่ได้เข้ามาเลยนะครับก็วันนี้ก็จะลองเข้าไปดูนะครับเพราะว่ามันเป็นทางผ่านขากลับนะครับก็ จะเอาไงดีอะเดี๋ยวไปพาไปดูดีกว่าว่าวันนี้มัน เพราะวันนี้เป็นวันธรรมดานะจริงๆเขาเปิดทุกวันแหละ
อีก 500 เมตรใช้ทางออกเข้าสู่ถนนราชพฤกษ์
นะ ผมก็ไม่รู้ว่า มันจะแบบ มีอะไรขายเยอะหรือขายน้อยไหมเราไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราไว้นี่กันดีกว่าเราไปเจอกันหน้างานเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีนะครับมันมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปแล้ว
ใช้ทางออกเข้าสู่ถนนราชพฤกษ์
นะครับ ขณะนี้นะครับเราถึงตลาด สนามหลวง2แล้วนะครับ แต่ดูรถว่างๆยังไงก็ไม่รู้นะครับก็ ไม่รู้จะมี ของขายหรือเปล่านะวันนี้ทำไมเงียบๆก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะหาที่จอดแถวนี้แหละ นะครับ มาพบกันนะครับตอนนี้ผมถึงแล้วนะตลาดสนามหลวง2นะครับข้างหลังผมนี่ คือตลาดสนามหลวง2นะครับแต่ดูมันเงียบๆงันๆไงไม่รู้นะก็ไม่รู้ว่า วันนี้จะมีอะไรขายบ้างครับแต่ต้นไม้มีแน่มองทรงแล้วนะครับต้นไม้มีแน่แต่พวกปลาพวกอะไรพวกนี้ไม่รู้มีหรือเปล่านะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ ส่วนใหญ่จะมีแต่ดอกไม้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าปลาเปิดจะมีหรือเปล่านะ จริงๆมันเข้าข้างหลังนี้ได้นะ ต้นไม้เยอะ ก็เดี๋ยวลองเดินไปดูกันก่อนนะครับว่ามีไม่มียังไง ต้นไม้นี่มีเยอะนะ ร้านปลาก็มีนะครับพอจะมีแต่บางตานะ มีเปิดนะครับ ส่วนมากจะเป็นปลาทอง น่าจะต้องเดินทีละซอยแล้วไป นี่มีปลาคาร์ฟนะครับ ปลาทอง นี่ลูกปลาคาร์ฟจักรพรรดิ ส่วนใหญ่จะเป็นปลาทองนะครับ ก็สวยนะ โอ้นี่ราคา 1,200นะแต่ก็สมราคานะปลาก็สวย หน้าตาสวย แล้วก็จะเป็นร้านอุปกรณ์แล้วทีนี้ ต้องมีปลาแหละถือว่าเขาเปิดแหละนะครับวันธรรมดาเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยถือว่าเขาเปิด นี่ร้านปลากัดเนาะ นี่ปลาหมอสีนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูปลาก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวถ้ามี ปลาอะไรที่มันน่าสนใจเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีดีกว่า นะครับ ร้านปลาใหญ่ นี่ปลาทองนะครับ ตัวใหญ่เนาะ จริงๆแล้วปลาถุงก็ยังเยอะอยู่นะครับ ก็ถือว่าพอมีแหละวันธรรมดาก็มากันได้ นะครับร้านเขาก็เปิดเกือบทุกร้านแหละแต่เพียงแต่ว่า ปลาที่เรา หาเราต้องการเนี่ยค่อนข้าง จะไม่ถูกใจนะครับยังไม่ถูกใจ ก็ วันนี้มานะครับ สนามหลวง2นะครับมาวันธรรมดานะครับข้างหลังนี่ก็เป็นตลาดปลา นะครับก็มีร้านเปิดพอสมควรนะครับมีร้านเปิดพอสมควรแต่ว่า ถ้าเป็นปลาทองเนี่ย ผมว่าทางบ้านโป่งบ้านผมเนี่ยมันจะถูกกว่านะเท่าที่ดูนะ จะถูกกว่านะครับแล้วก็ ปลาอย่างอื่นก็ยังมองว่า ยังไม่ถูกใจนะครับก็ได้ปลานี่มา2ตัว ปลาลูกโป่งนะครับปลาลูกโป่งที่เนี่ยจะสวยกว่าทางแถวบ้านผมนะครับ ก็ซื้อไป2ตัวนะครับตัวละ35นะครับ2ตัวก็รอดไม่รอดเดี๋ยวก็ไปวัดกันนะครับแล้วก็ได้ปลาซันฟินนะครับจริงๆปลาซันฟินเนี่ยมันเป็นปลาสมัยก่อนแล้วนะครับเป็นปลาที่แบบว่า ปลาสมัยโบราณอ่ะผมเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะตอนนี้ ปลาซันฟินเขียว นะครับเขามาเขียนว่าปลาซันฟินเงินนะครับจริงๆปลาซันฟินเงินมันต้องออกแบบแพลตินัมเลย ออกสี แบบสีเงินอ่ะ แต่อันนี้มันออกสีเขียวนะครับสมัยผมเด็กๆจะเรียกว่าซันฟินเขียวนะครับ ก็ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับปลาซันฟินจุดเด่นก็คือหลังเขาสวยตัวผู้อ่ะนะหลังเขาสวยนะครับก็เป็นปลาสอดชนิดนึงนะครับถ้าว่า บางคนรู้เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังที่บ้านดีกว่าก็สรุป ได้ปลาซันฟินมาถุงหนึ่งนะครับถุงละ100นะ เมื่อก่อนนี้100ซื้อปลาสอดได้บานเลยนะแต่ตอนเนี้ย ซื้อปลาสอดได้ถุงเดียวนะครับก็สรุปว่า ตลาดปลานะครับสวนจตุจักร2นะครับที่แถวบางแคนะครับ ทวีพัฒนานะครับก็เปิดทุกวันแหละนะครับไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าเสาร์อาทิตย์คงจะคนเยอะกว่านี้นะครับคงจะคนเยอะกว่านี้นะครับก็ มาเดินเล่นๆนะครับขากลับนะครับวันนี้เป็นวัน มาไหว้พ่อตานะครับวันเชงเม้ง ทางขากลับก็เลยแวะดูว่ามีอะไรบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแวะดูเผื่อมีปลาแปลกๆเพราะว่าผมไม่ได้แวะเนี่ย 2-3 ปีแล้วไม่เข้ามาเดินเลยนะครับก็มีโอกาสวันนี้ผ่านขากลับก็เลยแวะเข้ามาเดินนะครับ ก็ คลิปนี้ไว้เท่านี้แหละนะครับเดี๋ยวผมอาจจะไปถ่ายปลา รีวิวปลาให้ดู ตอนถึงบ้านแล้วก็ได้นะครับว่าผมได้ปลาอะไรมาบ้างนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรนะครับมาเดินเล่นนะครับดูปลานะครับก็ถือว่ามีปลานะเพื่อนๆท่านใด นะครับในช่องใน อยากจะมาก็มาได้นะครับสนามหลวง2ก็เปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวัน จันทร์ถึงอาทิตย์เลยเขาเปิดทุกวันนะครับแต่ว่าวันธรรมดาผมคาดว่า ปลาอาจจะน้อยกว่าวันเสาร์อาทิตย์เพราะว่า คือด้วยจำนวนคนด้วยแหละจำนวนผู้บริโภคแหละน้อย เจ้าของหรือว่า คนที่ขายปลาเนี่ยเขาก็ลงปลาน้อยนะครับแต่ว่าก็มีพอสมควรไม่ได้น่าเกลียด ลองแวะมาดูก่อนถ้าเผื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับ มีผ่านมานะครับแถวบางแค ทวีพัฒนาแถวเนี้ยนะสนามหลวง2ก็ search เข้ามานะครับเข้ามาก็มีปลานะครับวันธรรมดาก็ยังมีปลาให้แบบให้เลือกซื้อนะครับก็ถือว่าพอสมควรถ้าคนรักปลาทองอ่ะถูกใจเลยปลาทองปลาคาร์ฟนี่เยอะ นะครับแล้วก็ จะเป็นพวกปลาสอดปลาหางยุงเนี่ยแปลกๆก็ถือว่าค่อนข้างเยอะสายพันธุ์แปลกๆนะแต่ผมวันนี้ก็ได้ไป2ชุดแหละนะครับเดี๋ยวเข้าไปว่ากันที่บ้านนะครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับมีอะไรเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูกันอีกวันนี้ ก็อย่างที่บอกคุยกับน้าโนคุยไปเรื่อยแหละเรื่องปลาบางทีผมมาอย่างเงี้ยผมก็คุยให้ฟังนะครับก็เอามาเล่าสู่ฟังนะครับบางทีไม่ได้ลงคลิปเลยก็ขอโทษนะครับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า และนี่นะครับปลาที่ได้มาจากสนามหลวง2นะครับ มีปลาซันฟินนะครับ อยู่ประมาณ 6 ตัวนะครับ แล้วก็ ปลาลูกโป่งนะครับ ได้ไป2ตัวตายไป1ตัวนะครับ เดี๋ยวอีก EP หนึ่งนะครับ ผมจะมาคุยเรื่องปลาซันฟินแล้วกันนะครับเพราะเป็นปลาที่เลี้ยงกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ มันเป็นปลาเก่าแก่นะ เข้ามาในประเทศไทยผมว่าน่าจะประมาณ ไม่น่าต่ำกว่า 40-50 ปีแล้วนะหรือเข้ามาก่อนนั้นไม่รู้ แต่ว่าผมเห็นมานมนานแล้วนะครับ จนทุกวันนี้จนมันไฟกันจนแบบ ไม่เหลือสายพันธุ์ที่มันนิ่งๆแล้วนะครับ เมื่อก่อนนี้ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีก EP แล้วกันเท่ากับผมไปสนามหลวง2มานะครับ ได้ปลามา2อย่างนะครับ ปลาลูกโป่ง ตัวเล็ก2ตัวตายไปตัวแล้วนะครับ เอามาทิ้งไว้พักไว้ตายไปแล้วตัวหนึ่งเหลือตัวเดียวนะครับ แล้วก็ปลาซันฟิน นะครับ6ตัว นะครับ